สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆมาทานตำปูม้าสดกันค่ะเพื่อนๆทุกคนช่วงนี้นะคะมาในแนวอาหารทะเลค่ะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะมาทานพร้อมๆกันเลยนะคะผักก็จะมีนะคะเนี่ยผักบ้านๆนะคะมะเขือพวงนะคะมะละขมก็มีนะคะวันนี้แตงกวานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาทานพร้อมกันเลยค่ะอ่าเป็น ปูม้านะคะปูม้าตำกับผักกระเฉดน้ำนะคะชอบค่ะอร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะผักกระเฉดน้ำนะคะมาทานด้วยกันเลยค่ะ นี่ อืม ตำแซ่บๆเลยค่ะ อืม อืม เนื้อสดๆนะคะ สดๆเด้งๆเลยค่ะ อือหือ ขาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราตัดมาแบบว่าพอดีคำนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ ว้าว อืม แซ่บมาก อืม ปูเน้นๆเลยค่ะ นี่ อือหือ จับ กินกับผักกระเฉดนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ผักกระเฉดตำนะคะอร่อย อือหือ มะละขม เลือกเอาที่อ่อนๆนะคะ อือหือ แซ่บมาก อือหือ อร่อยสุดยอด ผักกระเฉดอยู่ล่างเลย อืม อันนี้หน่อข่านะคะ หอมมากเลยหน่อข่า นี่ค่ะมะเขือพวง อืม มะนาว ดูเนื้อค่ะ อืม อืม แซ่บมาก เยอะเลยค่ะ ตัดให้พอดีคำนะคะ อร่อย อันนี้เราตำแล้วก็แช่ตั้งไว้นะคะเพื่อนๆ ให้เขาเข้าน้ำนะคะ ตำเสร็จแล้วก็ตั้งไว้ก่อนนะคะ อืม เป็นปูม้านะคะ ต้องทานสดๆ ถ้าเกิดว่าเราจะเอามาทำกินสดๆ เราต้องเอาที่แบบว่า สดจริงๆนะคะ ถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือปูนะคะ อืม ถาดใหญ่มากเลย อืม อืม ดูนะ ตัดมาพอดีคำนะคะ ไม่ได้ใหญ่นะคะ อืม ปูค่ะ อืม แซ่บมาก อืม อืม มะนาว เปรี้ยวมาก อืม อีกกำหนึ่ง อืม แซ่บมาก อืม พอแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย